สันรัชชังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระกชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันโตสักกโมกดัง สัพเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตตุวนกหเนเคหวัตุมมิเคเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา